วันนี้มี 5 สัญญาณนะคะ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆค่ะ ใครที่มี 5 สัญญาณนี้นะ รู้ตัวได้เลยว่าถึงเวลาที่คุณต้องทำ CRM แล้วค่ะ สัญญาณแรกค่ะ ไม่เปิด ad เท่ากับขายไม่ได้ ใครที่เป็นแบบนี้อยู่เนี่ยรู้ตัวนะต้องเริ่มทำ CRM ได้แล้ว เพราะการที่เราต้องยิง ad ตลอดเวลาเนาะแปลว่าเราเนี่ยไม่สามารถขายกับลูกค้าเก่าได้เลย ซึ่งทุกคนรู้ไหมการที่เราขายกับลูกค้าเก่าไม่ได้เนี่ยทำให้เรานะต้องใช้ต้นทุนที่มากขึ้น 7 เท่าตลอดเวลา อันนี้เป็นข้อมูลจริง ๆ เลยนะจากการทำสถิตินะคะ และข้อ 2 ค่ะเป็นผลต่อเนื่องมาจากข้อ1นะคือการที่เราเนี่ยขายได้กับเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นไม่มีลูกค้าเก่ามาซื้อเลย การที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าเราไม่มีพื้นที่ในการเก็บลูกค้าเก่าหรือเปล่านะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแลลูกค้ามากดีพอทำให้ลูกค้าเก่าเนี่ยไม่กลับมาซื้อกับเรา และการที่เราต้องหาลูกค้าใหม่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันกลายเป็น fixed cost ไปนะคะ ทุกคนเราต้องยิง ad ตลอดเวลาเพื่อให้มียอดขายเกิดขึ้นเนาะซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขอย่างแรงเลยข้อที่ 3 คือการที่เราเนี่ยโดนแย่งลูกค้า